สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ มากิน มาม่าเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้กินมาม่าพี่น้องกินเส้นนี้แหละ มาม่า บรรยากาศฝนฝนพี่น้องเออฝนตก กินมาม่ากับน้องแพตตี้เด้อจ้าบอกแพตตี้ บอกดิ
กินมาม่ากับน้องแพตตี้ด้วยจ้า
กินต้มมาม่าแซ่บๆกับน้องแพตตี้เด้อจ้า บรรยากาศฝนฝนพี่น้องเอ้ย ภูเก็ตฝนตกเด้อพี่น้อง นี่ก็คืมตกอีกแล้วนี่ ไปขายของกะ บ่ปานใดพี่น้องบ่มีคนอ่า ช่วงนี้ต้องกินแบบ ประหยัดพี่น้องกินต้มมาม่าเนาะแพตตี้เนาะ
พอมาม่าเฮาก็มีอยู่ ซื้อไว้อยู่
มามาพี่น้องมา
แบบ แต่วันนี้กินของแบบประหยัดแต่ แต่วันอันนั้นกินของแบบบ่ประหยัด เผ็ดอยู่วะเผ็ดยังโหดอยู่วะ อ้าบ่เผ็ดเลย
มาม่าแห้งพี่น้องแซ่บอยู่
เจ็บ เผ็ดยังโหดเด้อจ้า โอ้ยาวยาว เอามา
กินแบบ ชอบชอบ มาม่าพี่น้อง มันคำแล้วบ่กินหลาย ฝนตกออกข้างนอกก็ไม่ได้
อร่อย
มาม่าแห้ง ฝนตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยภูเก็ต พ่อ คำแหละ ฝนมาโลด นี่ก็กำลังสิตกอีกตกบักแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้ง
แต่บ้านเฮา กินบ่ได้ ช้อนก็ยกยาก ช้อนเนี่ย
ส่วนนั้น บรรยากาศครึมๆกินมาม่าก็แซ่บดีพี่น้อง
เออเผ็ดอยู่วะ
เผ็ดละ เริ่มเผ็ดแล้วลูก นั่งรุ่นว่าคุณยายสิเผ็ดหรือเปล่าพี่น้อง เผ็ดอยู่ มาม่าเกาหลีเผ็ด
เผ็ดยังโหดยังวะ อุ้ยเงาเงา อืมอู้
คันไพ่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ ยายบัวกับร้านหน่อยนี่เด้อพี่น้อง น้องแพตตี้เด้อพี่น้องเด้อ อัน เงียบภูเก็ตขายของกับ บ่ได้คือ คิดเด้อพี่น้อง แต่ก่อนขายของดีๆเดี๋ยวนี้คนบ่มี โควิดโควิด บ่มีลูกค้าพี่น้องเออขายกับ ได้อยู่มือละเล็กละหน่อยพอได้ ซื้อขนมสู่ร้านกินเด้อพี่น้อง บ่ได้อัน บ่มีลูกค้าหลาย ไปออกไปเพราะว่าบ่ให้เขาว่าขี้คร้านพี่น้องไปทำงาน เลยได้บางเทื่อก็มาเฮ็ดคลิปยามมื้อแลงบางเทื่อก็ มื้อใด
น้ำนะ
เมื่อยก็ บ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องมื้อใดอันนี้ก็ บ่ได้อันนั้นคือแต่ก่อน คันตอบอัน คอมเมนต์ซ่าหรือว่าอิหยังซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าออกไปข้างนอก อันโทรศัพท์บ่ได้มีสัญญาณ เน็ตบ่มีคันเข้าบ้านจะมีเน็ตเด้อพี่น้องบ่ได้อัน เติมเน็ตข้างนอก มาอัน เล่นเน็ตอยู่บ้านเอา ประหยัดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ประหยัดยังได้ก็ประหยัด ไว้ก่อนนะพี่น้องเอ้ย รายได้เฮามันน้อยรายอันจ่ายเฮามันหลาย มัน สิบ่พอกับอันรายจ่ายพี่น้องประหยัดได้จั่งใดก็ประหยัดไปก่อนนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าไผแหละ ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนหากเกิดว่ามัน อันยังดีขึ้นเศรษฐกิจดีก็จั่งค่อยอันนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ ตามตอนนี้ก็อยู่ไปตามประคับประคองไป เอาชีวิตให้รอด สงสารคือกันแม่ค้านำกันกะ จมง้อยแง้วง้อยแง้วพี่น้องเอ้ยเห็นหมู่เพิ่นก็แฮ่งเฮาก็รู้โตนเพิ่น แต่เฮ็ดจั่งใดได้เฮาก็ช่วยเพิ่น บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ คือกันกับเพิ่นคือกัน ต่างคนต่าง สงสารกันยังว่าเศรษฐกิจแบบนี้บ่เคยพ้อเคยเจอพี่น้องเอ้ยอยู่มานี่ตั้งสิยี่สิบปีแล้วภูเก็ตนี่ ค้าขายก็ มาเจอปีนี้พี่น้องเอ้ย แทบสิ ไปต่อบ่ถูกพี่น้อง แต่ก็ต้องสู้เนาะมันเป็นอาชีพของเราเนาะคันเราบ่อันนี้เราจักสิไปเฮ็ดหยังพี่น้อง เฒ่าเลยไปเฮ็ดงานโรงงานเขาก็บ่บ่รับพี่น้องไปเฮ็ดงานโรงแรมเขาก็บ่รับเด้อเฒ่า เว้าภาษาก็บ่เก่งคือเด็กน้อยเด็กเล็กเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเฮ็ดอาชีพของเราเราถนัดนะก็เฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้อง ก็อดเอาเนี่ยเพื่อ เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินนำลูกนำหลานพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าหลายเว้ามาเลย มันเศร้า <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> แต่สงสารแม่ค้านำกันน่ะแหละพี่น้องเคยได้แบบ ได้เงินหลายได้เงินพออันได้ให้ลูกไปโรงเรียนเนาะ ตอนนี้รายได้ก็ลดลง ลูกก็ต้องไปโรงเรียนค่าใช้จ่าย หมู่เพิ่นค่าใช้จ่ายเยอะกว่าเราพี่น้องเราค่าใช้จ่ายบ่ปานใดก็ยังพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อดเอาแหละ